สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
พ้องไปสุขุสุขคนมานี่กะ
ต้องไปความ
มาหมายเก่าพี่น้อง
ไปเก้าไม่ดี
มาตกปลาโด มากับทีมงานเหมือนเดิมแล้วครับ
ไม่นับครับไม่นับ
ทีมงานเก่านะครับ กำลังแต่ง เบ็ดแต่งนั่นให้ น้องเขาอยู่ ชุดหนึ่งไปแล้วครับเดี๋ยวไปติดตามกันเมื่อวานมือนี้จีมันคือมือนั่นบ่เวิร์นเด้อไปพี่น้อง โอ้บ่ได้ตั้งกล้อง ไงเอ้ย ปัดกัดปัดนี่บ่ได้ตั้งกล้องใส่
ให้ผมเขียนนี้
ใส่ปักใส่ปัก
จำกันแล้วของเขียน คิปเปอร์ไหมคือว่าใส่คิปเปอร์ไหม มันเลยกัดไปกัดมาอยู่นี่แหละมันว่าตัวตัวรุ่นนี้แหละมีแต่รุ่นนี้แหละ
ไงมองไงมองไป ไปเท้าอันใส่ไงพุ่น อัน ตื่นแล้วกัน
ตื่นกันดึกเลย
อ๋อ อย่าหลุดเด้อ โอ้ย มีแต่หยา มีแต่หยา เต็มสองมาแล้ว
โอ้
โอ้ อดโพงงเตียงงัดสองเต็มแล้ว
มาอีกแล้วนะครับหนึ่งแต้ม เซียนอาทิตย์ที่แล้ว
งัด
เดี๋ยวจะพึ่ง ใส่ที่ไหน
เด็กกินปลาพวงนี่
ยัดขึ้นใส่ข้างเลย โอเค โอ้ยจะไปทะลุปากมันไหมอะ ทะลุกลาง เออ
ต่อ
ใส่สวยๆเรียงงาม คัก นั่น คือเดียวกันหันนี่
ได้ขึ้นมาจอน ได้อยู่ บ่เห็น จำมองว่าได้ มาเลย
ลงทางคำ
บ้าน มัดหญ้าไว้เว้ย ไปเอาปลาไงบุนะ
อัน
เดี๋ยว
ไม่เอา
ไปไกลแล้ว
เนี่ย เอาหิวไปที่ละ บ่ตาย ถ้ามาสั่นกะ คว้างอีกฟวงนึงเอา ยันไป
นั่น
หอยหลายครับ
ทั้งสองเลยเด้ มืดเด้
เมื่อเกียดแล้วว่าได้เกียดไปอาบแล้ว
เครียดยังเครียดยัง เครียดยัง
เบ็ดโลคู่ ปลาก็บ่ได้เบ็ดก็นั่นเบ็ดกับอันคู่เนาะ เกียดยางก็ถ่าไปเลย พุทธแม่งแล้วนะ
บ่บ่เอาหลอกไปมันสิ
ฮะ
อย่างนั้นไปผมนะ เดี๋ยวคอยไปตีผมจะหน่อยเลย
กัดดีอยู่มื้อเช้า
โอ้ยบ่ดีจังได
บ่ลองไปวัดบ้าง
งูเขานี่กัดอยู่ได้พี่ชูข่อยตัวนึง
เฮาอยู่นี่ก็กัดเนี่ยขาดขาดเลยไหม
กุญแจไปเปิดรถ
นี่เนี่ย เสียเบ็ดไปอีกดวงนึงเหรอ
เจ๊กแล้ว
ขาดจุดปุ๊ดเลย วัดปุ๊ดขาดปุ๊ดเลย พอแล้วครับมื้อนี้ได้สองแต้ม มาซ้อมเมียบ่ไหวฮ้อนเอายังหมด โอ้ยตะเวน โอ้พี่น้องมานี่ ไปหาปลาเลยมาซื้อเป็ดไปนี่ ไม่อยากปลาอยากกินเป็ดไปลาบ ไปอ้ำก่อน เบิ่งครับพอกเป็ดไป เอาเป็ดขาวเลยก่อนเนี่ยตัวขาวๆเนี่ย ปักกิ่ง บ่ละบอก <laughs> นี่ยังเสีย มันมีแค่สองหมื่นติวะ ตัวหามันตัวหน่อยกู ลืมเจีย ลืมเจียอยู่